คลิปที่ 10 คลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้เนาะค่ะเนาะ คลิป 10 นี่ก็ฝากไว้เด้อค่ะเด้อ ฝากไว้สำหรับคนที่เป็นมาดามทั้งหลายนี่ล่ะ เฮาจงอยู่แบบให้มีคุณมีค่า ให้มีเฮ็ดโตให้เฮามีค่า เฮ็ดแนวใดที่เฮามีโอกาสได้ ฟ้าวไขว่คว้าโลดพี่น้อง คือจั่งข้อยมีโอกาสนี่อะ อยู่บ้านก็อยู่ผู้เดียว ยามลูกเต้า มันก็เดี๋ยวนี้มันก็ใหญ่หมดแล้วเนาะ มันบ่ได้มาสนใจพ่อแม่ บ่ได้มาสนใจอิหยังเด้ เฮาก็ คันเฮาบ่ให้ง่อมให้เหงา อย่าปล่อยโอกาสให้มันเสียเปล่าประโยชน์ไป มีหยัง มีความสามารถหยังในโตเฮา เฮ็ดออกมาพี่น้อง เฮ็ดออกมาขาย เฮ็ดออกมากินนะ คติข้อยแรกๆ ก่อนข้อยสิเป็นแม่ค้าสมัยแต่กี้ 30 ปีที่แล้ว เว้าอย่างง่ายๆ คติของข้อย เฮ็ดกับข้าวก็เป็นแหน่บ่เป็นแหน่ สมัยแต่กี้เนาะ ตาดีก็ซื้อ บ่แม่นเขาหยังเนาะ อิหยังเนาะเขาว่า ตาดีก็ซื้อ ตาบอดก็ซื้อ อิหยังเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ตาดีบ่ซื้อ ตาบอดก็ซื้อล่ะ นี่คติของข้อยพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่นั้นมา ข้อยว่าบ่รวยกูบ่กลับพู้นเด้ ข้อยคติของข้อยน่ะ อีหลีพี่น้อง ข้อยเป็นคนที่แบบว่า ใจ ข้อยคนใจคักพี่น้อง ข้อยเลี้ยงลูกนี่ได้ดีซุคน ข้อยบอกไว้เลย ลูกอยู่เมืองไทยข้อยเนี่ย ข้อยมีลูกหลายคนเด้อพี่น้อง ว่าง่ายๆ เดี๋ยวเรื่องไปเรื่องมามันสิมาเปิดอยู่ในยูทูบนี่แหละพี่น้อง <laughs> ข้อยมีลูกหลายคนแล้วข้อยเลี้ยงลูกให้เก่ง ข้อยบ่ได้เลี้ยงลูกด้วยเงิน ทั้งๆ ที่ข้อยสามารถที่สิให้ลูกให้เต้าได้เด้พี่น้อง ข้อยบ่ได้เลี้ยงลูกด้วยเงิน ถึงลูกสิคิดกลับย้อนถึงลูกตอนลูกวัยรุ่นน่ะ เว้าง่ายๆ ถึงวัยรุ่นของเขามาน่ะ เขาอาจสิคิดว่า โอ๊ย แม่กูบ่ฮัก แม่กูฮักตั้งแต่ผู้นั้น ฮักแต่ยาย ฮักแต่นั้นซี้ไป ข้อยปล่อยให้ลูกข้อยคิดไปพี่น้อง ว่าแต่ลูกข้อยบ่ไปติดเหล้า ติดยา ติดม้า ติดหมู่ บ่เป็นขี้เหล้าเมายา เพราะหยังว่าติ ข้อยภูมิใจในลูกข้อยเด้พี่น้อง ลูกข้อยขาดเทิงพ่อเทิงแม่นะ บ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่ ลูกข้อยนั่น แตกออกมาอยู่คนละหม่องละที่ละแจบนะ จับมาจุ่มมาโฮมกัน ในเมื่อเฮามีโอกาสนะ เฮาสิมอง เฮาเป็นคนที่รักแล้วก็ห่วง แล้วก็มองห่างๆ พี่น้อง อยู่ในสายตาห่าง แม่นลูกข้อยสิกระดิกไปเฮ็ดหยัง ข้อยฮู้หมดพี่น้อง ข้อยมีสายสืบ ข้อยมีคนที่แบบว่าดูแล บ่ฮู้ดอกว่า ลูกบ่ฮู้ดอกว่าข้อยเฮ็ดจั่งใดกับลูกข้อย ลูกข้อยไปติด ถ้าลูกข้อยสิเป็น มันเป็นช่วงวัยรุ่นทุกคนเนาะ คันจะไปติดหมู่ติดพวกนั้นแน่นี่ ข้อยก็สิสั่งบอก โทรกริ่งไปนี่เลย สังเกตฮอดว่าหมู่บักคบบักเคิบเป็นหมู่คนที่ลูกข้อยคบเป็นจั่งใดไปจั่งใดมาข้อยก็ต้องดึงลูกข้อยกลับคืนมา เว้าในสิ่งที่มันบ่ดีแล้วก็เว้าในสิ่งที่แบบว่า พ่อแม่ก็บ่มีอยู่ได้ปึกบ่ได้สั่งสอนอันนั้นอันนี้ถ้าเกิดพ่อแม่ตายไปแต่เกิดอยู่ผู้เดียวคันเป็นคนสำมะเนเทเมาไผสิมาเอาจั่งเราต้องสอนลูกเราไปจั่งซี้อย่าไปสอนลูกด้วยเงิน บ่แม่นว่าลูกอยากได้มอเตอร์ไซค์ซื้อให้หาความตายให้ลูกตัวนั้นลูกอยากได้รถอันนั้นอันนี้ซื้อให้ทั้งที่บ่มีประสบการณ์เนี่ย เฮาบ่ได้มันสิเป็นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำพี่น้อง ลูกข่อยเนี่ยก็เว้าหมายถึงว่าไปอยู่นำพี่นำน้องน่ะเขาเลี้ยงมาใส่กันน่ะ ทั้งๆที่ อัน ลูกหลานข่อยนั่นบ่ได้ดีเท่าลูกข่อยขนาดเลี้ยงมาใส่กันเพราะหยังว่าติเพราะว่าการเลี้ยงนำพี่น้องคันเว้าเลี้ยงพี่น้องมันบ่จบสิ้นดอกพี่น้องความยุติธรรมมันบ่มี ลูกคือกับไอ้ตัวหนึ่งนี่อ้าวคันแม่นได้กินต้มไก่หรือว่าปิ้งไก่ลูกข่อยก็สิได้กินตีนไก่ ลูกหลานเขาก็สิได้กินอกกินเนื้อจั่งซี้การที่ลูกข่อยมันเห็นมันอยู่มามันมองมามันก็สิฝังจิตฝังใจเด็กน้อยเนาะ มันก็สิกลายเป็นอัปเดตของมันขึ้นแบบว่ามึงละจั่งซี้นะ มึงอย่าให้กูได้ใหญ่ได้โตความคิดมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็ลูกเฮามันก็จิตใจเข้มแข็งแล้วก็เอาตัวรอดมีการมีงานที่ดีเฮาก็ต้อง เบิ่งลูกเฮาห่วงเฮาห่างๆห่างๆเด้พี่น้องว่าลูกเฮาสิเดินไปในทางใดเฮาก็ฉุดออกมา ลูกเฮาเป๋ไปทางใดเฮาก็พยายามฉุดออกมา เว้าไปจ่มไปมันบ่ฟังน้อยฟังหลายมันฟังนิดนึงก็ยังดีหรือบางครั้งมันสุดทางตันๆเฮาต้องเป็นที่พึ่งของลูกลูกข่อยน่ะถ้ามันสิผ่านมาตรงจุดนี้ได้เนี่ยก็คือกันเด้ก็แม่เป็นคนดึงแม่เป็นคนน่ะนี่เป็นคนชี้แนะทางอย่าข้อสำคัญเฮาอย่าไปเปิดความที่เงินบ่แม่นว่าอยากได้นั่นก็ซื้อให้ลูกได้นั่นซื้อให้ลูกมันสิบ่รู้จักคุณค่าในการแบบว่าเงินหามายาก เจ้าบ่ต้องห่วงดอกเจ้าเก็บเงินไว้หลายๆเวลาเจ้าแก่โตแก่เฒ่ามาแล้วลูกเจ้ามีความคิดใหญ่ขึ้นเจ้าจั่งค่อยไปซอยลูกใน กิจการว่าเขาอยากเฮ็ดใดเขาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาอยากมีทุนมีฮอนเขาสิเอาไปเฮ็ดลงกิจการนั่นกิจการนี้เฮาต้องเบิ่งความสามารถลูกนะเฮาว่าเฮ็ดได้บ่แล้วก็ อายุส่ำนี้มีความรับผิดชอบได้ไปบ่แม่นลูกเจ้าอายุ10กว่าปี20ปีเจ้าไปให้เงินเป็นแสน2แสน3แสน4แสนจั่งซี้มันก็ละลายพี่น้องเพราะว่าลูกบ่มีความพื้นฐานในความรับผิดชอบนะเฮาเฮ็ดเฮาหาไปนี่เฮาแบ่งสรรปันส่วนไว้เลยว่าปุ๊บเกิดเฮาเป็นหยังไปหรือเฮาตายไปปุ๊บเงินโอนเข้าบัญชีผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้เท่านี้เท่านี้เท่านั้นเฮาสิเฮ็ดจั่งซั้นสำหรับลูกข่อยอยู่เมืองนอกนี่ข่อยบ่ได้ห่วงเด้พี่น้องเพราะว่าเขามีทุกอย่างแล้ว ตระกูลนี่ข่อยมีลูกให้เขาได้แค่นั้น นอกนั้นเขาบ่มีลูก My family husband no have children มีข่อยผู้เดียวนะ two boy แล้วก็เขาดีใจคักนำสมบัติพัสถานบ่ต้องห่วงพี่น้องตกหาลูกข่อยหมด แล้วก็ข่อยเลยบ่ห่วงไง บ้านก็ห้าหลัง ที่ทางอีกสามหม่อง อันนี้คือสมบัติที่ของลูกของผัวข่อยใจสำหรับข่อยข่อยบ่คิดหยังเลยข่อยบ่คิดว่ากูสิไปเอาไปอันนั้นนี่นั่นข่อยบ่คิดในสมองข่อยเลยพี่น้องข่อยพอแล้วว่าง่ายๆข่อยพอแล้วกับการที่ผัวข่อยให้มาการที่แบบว่า เฮาพอในสิ่งที่แบบว่ามันเฮาได้มาหลายแล้วพี่น้องเฮาแม่นเฮาตายไปจากโรคโควิด หรือว่าอันโน้นอันนี้นั่นเนี่ยข่อยสั่งผัวไว้เลยว่านี่เด้อห้ามทิ้งแม่แล้วก็เงินหมู่นี้เด้อเข้าลูกข่อย แม่เจ้าก็ต้องรับผิดชอบทุกเดือนไปคือเก่านี่ความอันข่อยเฮ็ดไว้หมดเพราะหยังว่าติพี่น้องโควิดมันมาแล้วก็ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่เว้าบ่จาบ่หยังเกิดเฮาตายไป มันก็สิมายุ่งทีหลัง จั่งบัญชีธนาคารในนี่เนี่ยพี่น้องเจ้าไปโลดข่อยสิบอก ให้ทุกคนเฮ็ดเด้อเจ้ามีน้อยมีหลายมีหยังก็ตาม ไปว่าจะเกิดว่าฉันตายฉันหยังปุ๊บเนี่ยเอาเงินโอนเข้าบัญชีผู้นี้เมืองไทย หรือว่าโอนเข้าบัญชีผู้นี้อยู่นี่อยู่ไสก็ตามเฮ็ดจั่งซั้นไว้แม่นสิเป็นผัวเฮาหรือเป็นไผก็บ่มีสามารถที่สิไปยกเลิกหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงนั้นได้พี่น้อง ผู้ใดมีสมบัติพัสถานอันใดให้เฮ็ดไว้เด้อพี่น้องกันไว้ดีกว่าแก้เจ้าบ่ฮู้วันตาย รู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายนะพี่น้อง อันนี้ก็คือกันนั่นล่ะข่อยบ่ห่วงลูกอยู่นี่ย้อนหยังว่าติลูกข่อยอยู่นี่มันสำบายเอาตัวรอด แล้วก็ลูกอยู่นี่ข่อยก็เลี้ยงบ่ได้อำนวยความสะดวกคือกันเด้พี่น้องข่อยเลี้ยงใช้เฮ็ดเวียกใช้เฮ็ดเวียกทำความสะอาดบ้านซอยแม่ใช้ซักผ้านะใช้ล้างจานนะที่แรกๆนะพี่น้องมันเฮ็ดบ่ดีดอก แต่ว่าเฮาปฏิบัติเฮาใช้มันทุกมื้อทุกเอ้ยใช้มันทุกอาทิตย์นะทุกอาทิตย์ทุกนั้นทุกนี้มันจากมันสิเฮ็ดอุลูดอาลาดจากเฮ็ดบ่ดีมันสิกลายพัฒนาเป็นกิจจประจำวันถึงเวลาเขาสิฮู้เลยล่ะลูกข่อยเดี๋ยวนี้บ่ต้องบอกยากแต่กี้ก็จ่มปากเปียกปากแฉะจนหูฮ้อนคือกันแหละพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้บ่ต้อง เขารู้หน้าที่ของเขา เขาเฮ็ดหยังของเขา คนใหญ่ก็เฮ็ดกับข้าวกินเอง ถ้ามื้อใดอยากกินกับข้าวไทยก็บอกให้แม่ทอดหมูก็แค่นั้น ทอดหมูทอดไก่แค่นั้น ลูกข่อยกินบ่ยาก อาหารฝรั่งอาหารนี่เขาเฮ็ดกินของเขาเองข่อยเลยบ่ห่วงลูกคนข่อยบ่ห่วงลูกอังกฤษ เพราะว่าตระกูลนี้มีข่อยมีลูกให้เขาได้ มีลูกมีหลานให้เขาได้แค่สองคนแม่นเขาสิตายไปแม่นเขาสินี่ไปเนี่ยก็เป็นตกเป็นของลูกข่อยหมดผู้ใดมาเป็นลูกสะใภ้ข่อย หรือว่าอนาคตของลูกข่อยข่อยก็บ่ห่วงว่าลูกข่อยสิบ่มีทางทำมาหากิน ถ้าเกิดข่อยได้ลูกสะใภ้เฮ็ดร้านเล็บ หรือว่าเป็นพวกเสริมสวยเสริมหยังข่อยก็มีบ่แม่นข่อยเอาโทษทีบ่แม่นสมบัติข่อยดอก สามีข่อยก็มีห้อง มีห้อง มีร้าน แต่กี้ให้คนเช่าอาทิตย์ละ 100 เดือนหนึ่ง 400 บ่อยแต่เขาเจ้าเช่า เขาเจ้าออกลูกมาเป็นเด็กพิเศษไปเนี่ย ก็หาคนมาเช่า ถามคนไทยมาเบิ่ง เขาก็ว่าเอเรียบ่ดี มันมีแต่แถวโรงงาน มันบ่แม่นแถวช้อปปิ้ง เขาก็บ่มัก อันนู่นนี่นั่น เอาไปเอามาก็เลยปิด พี่น้อง ปิดบ่ให้คนมาอยู่ ย้านคนที่มาอยู่แล้ว มันอิหยัง นิสัยบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ มาเฮ็ดร้านเฮาพัง มาเฮ็ดของในเฮือนในซานเฮาพัง เพราะว่าอยู่นี่มันสิมักเป็นจั่งซั้น ก็เลยปิดถิ่มไว้พี่น้อง บ่จำเป็นที่ต้อง คือแบบว่า มีพออยู่พอกินแล้ว บ่จำเป็นที่ต้องไปดิ้นรนไปไขว่คว้าจั่งซี้นะพี่น้อง นี่แหละจุดประสงค์อันหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าครอบครัวมีความสุข เพราะว่ามันมีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วพี่น้อง หรือว่าถ้าได้ลูกสะใภ้คนที่สองมาก็เป็นเสมียน เป็นเสมียนซะ บ่ต้องจ้างเขา เพราะว่าซุมื้อนี้จ้างเขาเจ้า จ้างเสมียนจั่งซี้นะ ก็มาเฮ็ดงานออฟฟิศซะจั่งซี้ มันก็เลยวางการโปรแกรมลูกสองคนอยู่นี่ ข้อยก็เลยบ่ห่วง แม่นข้อยสินอน แม่นข้อยตาย ตายยามใดข้อยก็ตายตาหลับจั่งซี้นะพี่น้อง สำหรับคนไทยข้อย สำหรับลูกคนไทย ข้อยก็เฮ็ด ข้อยก็หาสร้างนั่นสร้างนี่ พอถึงเวลาอันสมควร แม่นข้อยตายข้อยหยังก็ตกเป็นของลูก ลูกข้อยก็สิได้สำบายไปข้างหน้า แน่ ถึงบางครั้งลูกสิบ่เข้าใจเฮา เฮาก็อย่าไปโกรธไปเกลียด อย่าไปป้อยไปแซงลูกเด้อ มันสิเป็นกรรมเป็นบาปพี่น้อง เฮาจงภูมิใจเขาห่างๆ แบบว่า เออ ดีเนาะ ลูกกูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ แบบว่า บ่ได้มา เฮาบ่ได้เดือดร้อน บ่ได้ทุกข์อกทุกข์ใจนำลูก บ่ได้เป็นขี้เหล้าเมายา บ่ได้เป็นขี้คุกนะ ลูกเฮามีใจ มีทำมาหากิน รู้จักคิดจักทำ นี่ เฮาภูมิใจตรงนี้พี่น้อง เฮานั่งคิดว่าเฮา ถึงมันสิคิดแบบว่า โอ้ แม่กูบ่สนใจ กูบ่ฮักจั่งซั้นจั่งซี้นะ เฮาก็จงภูมิใจโลดพี่น้องว่า มันบ่คิด สักวันหนึ่งมันก็ต้องคิดได้ว่า เงินที่เฮาเฮ็ดเฮาหา เงินที่เฮาให้มัน ยามสำคัญจำเป็นน่ะ เฮาให้ด้วยความรัก หรือว่าให้ด้วยความแบบว่า อยากให้ลูกเป็นคนดี อยากให้ลูกซอยตัวเจ้าของได้จั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยสิเป็นคนที่ฮักลูกทุกคนเท่าๆ กัน เพราะหยังว่าติ ข้อยเป็นคนฮักแบบว่ามีคติหนึ่งว่า ฮักแล้วก็ทั้งรักทั้งห่วง แล้วก็มองดูห่างๆ ข้อยบ่เคยมอง ข้อยบ่เคยยอมให้ลูกข้อยไปตกระกำลำบากนะพี่น้อง บ่ว่าอยู่ไส อยู่เหนืออยู่ใต้ ข้อยไปตามลูกข้อยมา ข้อยไปอุ้มชูลูกข้อยมา ข้อยบ่เฮ็ดให้ลูกข้อยแบบว่า ข้อยคล้ายๆ กับว่าข้อยเป็นคนฉุดดึงลูกข้อยขึ้นมายามข้อยมีโอกาสพี่น้อง แต่กี้เฮาทุกข์เฮายาก เฮาลำบาก แม้แต่ชีวิตเฮาก็สิเอาบ่รอด เฮาก็ไปอีกจากอีกกรณีหนึ่ง แม่นบ่ ยามเฮามีอยู่มีกิน ยามมื้อเฮาก็มองหาลูกห่างๆ นะ เฮาถึงเวลา ข้อยสิให้ลูกยามเวลาจำเป็นนะพี่น้อง แล้วก็มีเหตุมีผล การให้เงินลูกข้อยมีเหตุมีผล แล้วก็มีความจำเป็นแบบใด บวกลบคูณหารเบิ่งซะก่อน แล้วข้อยบ่แม่นว่าขอปุ๊บให้ปั๊บ ข้อยต้องมานั่งคิดพิจารณา เพราะว่าเงินเฮาใช้ไปจ่ายไปมันสิมีประโยชน์บ่ มันสิละลายลงแม่น้ำบ่ จั่งซี้นะ จง ถ้าเฮาเฮ็ดปฏิบัติกับลูกกับเต้าในทางที่ถูกต้อง เดินด้วยสายกลาง แล้วเฮาสิสำบายใจ เฮาสิมีความสุข จงรักและห่วงมองดูห่างๆ นี่คือหน้าที่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ 13 นาทีไปแล้ว ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สำหรับคลิปที่ 10 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาต่อมื้ออื่นว่าสิมาเว้านิทานอิหยังให้ฟังอีกเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ คนที่เข้ามาฟังและติดตาม แม่นสิเป็นประสบการณ์ก็ดี หรือว่าฟังเป็นนิทานกล่อมหรืออันใดก็ดีพี่น้อง ฟังแล้วก็คือจั่งว่านั่นล่ะ เฮาก็กดไลค์กดแชร์กดนั่นกดนี่ไป เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกัน มันบ่ได้เสียหายพี่น้อง มันบ่ได้ลำบาก มันบ่ได้เสียเงิน กดไปโลด เฮ็ดไปโลด คือข้อยนี่ ข้อยกดไปโลด ข้อยนี่ไปโลด คันเข้าไป ผู้ลางคนข้อยเข้าไปเฟซบุ๊ก กดให้ก็บ่ทันได้ติดตามได้ เดี๋ยวสิลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งอยู่ สำหรับคนแม่ยาดาอิหยังนั่นน่ะ เขากดเข้าไปแล้วมันมีหยังดอก มันกดติดตามบ่ได้ เดี๋ยวสิไปลองอีกเทื่อหนึ่ง โอเคเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า หวัดดีจ้า